สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการซ่อมสแบตแบต แบตสว่านไฟฟ้ากันครับนี่ ก็คือผมมีสว่านไฟฟ้าอยู่ตัวหนึ่งซื้อมาใช้กับซื้อมานานแล้วนี่โอ้โหมุมกล้องไม่ได้ของ iMac ครับนี่ มุมกล้องมันไม่ค่อยได้ครับ ก็คือตัวเนี้ยผมซื้อมัน นานแล้วแหละใช้มานานแล้วสักพักหนึ่งของยี่ห้อ iMac แล้วทีนี้ผมใช้ไปแล้วผมไปแบบกดแช่นานๆน่ะแบบไปเจาะรูดอกลำโพงไงก็เลยอัดอืดยาวๆเลยเจาะรูลำโพงมันยาวๆเลยพอเจาะปุ๊บมันอาการมันดับไปเองเลย พอมันดับไปเองอ่ะผมก็นึกว่าแบตหมดผมก็เอามาชาร์จ ผมก็เอามาชาร์จแล้วมันก็ชาร์จไม่เข้าครับ เวลาชาร์จมันจะขึ้นอย่างนี้ คือ อาการเสียของมันอ่ะเวลาชาร์จมันจะขึ้นว่าเต็มตลอดเลยมันจะชาร์จไม่เข้าครับนี่ผมก็เลยไปหาข้อมูลมา อันนี้คือมันเสียไปแล้วนะไม่ใช่ว่าแบตเต็มนะมันใช้ไม่ได้ครับมันชาร์จไม่เข้า เพราะว่าถ้าชาร์จเข้าอ่ะมันต้องขึ้นไฟสีแดงแต่อันนี้มันขึ้นไฟสีเขียวตลอดแสดงว่ามันเต็ม ผมก็เลยไปหาข้อมูลมา ว่าเออเขาบอกว่า แบตมันเสียเว้ยผมก็เลย ทำการ ทำการ modify โดยตอนแรกผมมีแบตชาร์จอยู่ก้อนหนึ่งพวกคุณน่าจะรู้จักกันอยู่ถ้าเล่น เครื่องเสียงบลูทูธกัน มันจะมีแบตชาร์จอยู่ก้อนหนึ่ง นี่ครับผมไปซื้อมาได้ได้มาถูกมากเลยร้อยหกสิบบาทเอง <laughs> ถูกมากคุ้มมากก็คือมันเป็นแบตชาร์จอย่างเงี้ย แล้วผมได้เสียสองก้อนเลยแล้วผม ซ่อมเสร็จไปแล้วอันหนึ่ง ซ่อมเสร็จไปแล้วไอ้ตัวเนี้ยแหละตัวเนี้ยตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยตัวเนี้ยผมซ่อมเสร็จแล้วโดยการเปลี่ยนแบตมันยกชุดเลย แบตมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับยกชุด โดยเปลี่ยนมันสี่ก้อนเอ้ยไม่ใช่สี่ก้อนห้าก้อนไปเลยครับ เปลี่ยนมันยกห้าก้อนไปเลย แล้วทีนี้ผมก็เลยจะทำการซ่อมไอ้ตัวนี้แต่ตัวนี้ผมจะไม่เปลี่ยนห้าก้อนนะ เพราะว่า ผมไม่มีแบตแล้วมันมีแหละแต่ขี้เกียจเสียดายของ ก็คือผมจะทำการเอาแบตไอ้ไอ้ชุดเนี้ยเพราะว่าชุดเนี้ยมันเสียไปก้อนหนึ่งห้าก้อนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย มันเสียไปก้อนหนึ่งครับ วิธีการวัดว่ามันเสียยังไงเราก็วัดทีละก้อนแค่นั้นเอง คือแบตมันช็อตไปหนึ่งก้อนไง เนี่ยครับเราก็ต้องหามิเตอร์มา เราก็วัดไปโดยผมผมวัดจากอันนี้เลยแล้วกัน <coughs> วัดจากตัวของที่เสียนี่เลยแล้วกันเนาะ จะให้ดูว่ามันเสียยังไง นี่ครับ ก็คืออาการที่ผมบอกว่าอาการคือชาร์จไม่เข้าเป็นสว่านของ iMac ชาร์จแล้วมันเต็มตลอดนี่ไฟเขียวติดตลอด แล้วผมลองวัดดูแต่ละก้อนนะเราวัดดูทีละก้อนเลย วัดดูทีละก้อนก็จะพบว่ามันมีอยู่สองก้อนที่ไฟมันตกใช่ปะเนี่ยก้อนนี้เหลือ หนึ่งจุดหก โวลต์ แล้วก็ก้อนที่สองเนี่ย เหลือ สองจุดหก โวลต์ ซึ่งผมมองว่าไอ้ก้อนที่หนึ่งกับก้อนที่สองเนี่ยมันเสียแล้ว ส่วนก้อนที่สามนี่ ถ้าอยู่ประมาณ สามจุดเก้า โวลต์เนี่ยใช้ได้ไม่เสีย ก้อนที่สี่ สามจุดเจ็ด โวลต์ปกติ ก้อนที่ห้า สามจุดแปด นี่ครับ แสดงว่ามันเสียอยู่สองก้อน ก็คือสองก้อนนี้ที่มันเสียครับ ก้อนนี้กับก้อนนี้ที่มันเสีย เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนไอ้สองก้อนนี้เลยแล้วกันเนาะ นี่ครับ ก็แกะมันออกมาเดี๋ยวเปลี่ยนมันสองก้อน ก็คือเราก็ไปเอาแบตเก่าชุดนี้มาดูว่าก้อนไหนมันใช้ได้เราก็ถอดมาใช้ อันนี้มันก็มีเสียแต่อันนี้มันเสียก้อนเดียวครับ มิเตอร์ดิจิตอลดีอย่างมันวัดสลับขั้วได้นี่ อันนี้ใช้ได้ก้อนแรก ก้อนที่สองก็ใช้ได้ ใช้ได้ นี่ก้อนที่ก้อนนี้เสียครับ เห็นปะ ก้อนนี้ไฟขึ้นแค่ ศูนย์จุดสอง โวลต์เอง แล้วก็ก้อนนี้ ก้อนนี้ก็ก็เสียไม่ขึ้นเหมือนกัน อ้อก้อนนี้ใช้ได้อยู่ สี่ โวลต์ สรุปแล้วก้อนนี้เสีย ก็เดี๋ยวเอาปากกามาขีดไว้ ก้อนนี้เสีย จริงๆมันซ่อมได้นะ ผมเห็นวิธีการซ่อมเขาเอาไปกระตุ้นน่ะ แบบแบตสาม สามโวลต์นะ เขาก็ไปเอาไฟสูงๆเลยสักสิบสองโวลต์นะ มาเคลียร์เคลียร์ เขี่ยแบบช็อตมันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเนี่ย ให้ไฟมันแลบๆหน่อย มันกระตุ้นมัน แล้วมันก็ใช้ได้ครับ โอเค เราไม่สนใจ เรามาสนใจนี่ดีกว่า มันมีแบตเสียอยู่สองก้อนใช่ไหมที่ผมบอกว่าสองก้อนนี้มันเสีย เดี๋ยววัดดูอีกทีหนึ่ง สองก้อนไหนวะ นี่ หนึ่งจุดหก กับ กับ สองจุดหก สองก้อนนี้เสียครับ ก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนสองก้อนนี้เลยแล้วกัน นี่ วิธีการง่ายๆก็ ก็ตัดมันเลย ง่ายดิ เพราะว่าไอ้สองก้อนนี้เราไม่เสีย เดี๋ยวเราเอาสองก้อนของชุดนี้มาใส่แทนไปเลย นี่ครับ ตรงนี้มันขาด ก็ตัดมันทิ้งไปเลยง่ายดี เปลี่ยนทีสองก้อนคู่มันตำแหน่งเดิมไปเลย ก็ ตัดเลยเนาะ เพราะว่าผมเลยเนี่ย ถ้างัดมันบางทีเดี๋ยวถ่านมันเป็นรูครับ เพราะว่ามันใช้เป็นแบบสปอตมา ถึงไงอันนี้ก็ อันนี้สองก้อนนี้เสียอยู่แล้ว ตัดมันออกมาเลยง่ายดี นี่ โอเค สองก้อนนี้เสีย แล้วเดี๋ยวเอาสองก้อนนี้มาแทน ที่จริงไปซื้อเอาก็ได้นะ ถ้าซื้อก็ซื้อของดีไปเลย ของดีมันจะตกอยู่ประมาณก้อนละ ก้อนเท่าไหร่วะ ก้อนละห้าสิบบาทได้ ถ้าเอาของดีๆนะ ซื้อก็ซื้อดีๆครับ ถ้าซื้อกระจอกกระจอก เดี๋ยวเราใช้ไปเดี๋ยวมันก็เสียอีก เดี๋ยวผมดูก่อนว่า เดี๋ยวผมต้อง ยึดยังไงต้องดูให้มันตัดให้มันพอดีของเดิมจะได้บัดกรีติดง่ายๆ นี่ โอเค อันนี้เสีย สรุปแล้วอันนี้เหลือใช้ได้อยู่แค่สองก้อน ก็เดี๋ยวก็เอาชุดนี้มาเปลี่ยนแทนไปเลย ง่ายๆ ทำง่ายๆอย่างนี้แหละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ขั้วบวกขั้วลบ ถูกขั้วบ่ ผิดขั้วนะครับ นี่ ผมวาง เอ้า วางไงวะเนี่ย ต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับ บวกเข้าลบ เอ้า ทำไมมันกลับแถบวะ อย่างนี้เหรอ เอ้า ผม ผมตัดผิดฝั่งวะนะ ไม่เป็นไรครับ เราไล่ขั้วมันก็ได้ ไม่แน่ใจว่าขั้วอันไหน อ๋อ ผมไปตัดจากฝั่งนี้มา นี่ จริงๆมันเป็นของชุดฝั่งนี้ มันก็เลยสลับฝั่งนิดหน่อย พอมาฝั่งนี้มันเลยต้องกลับขั้วนิดหน่อยครับ ถ้าใช้อย่างนี้ไม่ได้อะ มันผิดขั้วเห็นไหม บวกมันจะเข้าบวกไม่ได้ มันต้องบวกเข้าลบ มันต้องเป็นอย่างนี้ครับ ต้องบวกเข้าลบ มันก็จะเป็นอย่างนี้ว่ะ ไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เล็งทิศทางครับ ก็คือฝั่งนี้มันขั้วบวกไง ขั้วบวกมันจะมีบอกขั้วบวก เราต้องเอาขั้วบวกเข้ากับขั้วลบเรา ขั้วลบก็ตัวนี้ ก็จะต้องวางอย่างนี้ครับ ซึ่งมันจะกลับฝั่งกันนิดหน่อยใช่ปะ โอเค แต่ไม่เป็นไรหรอก นิดหน่อย มันสลับฝั่งกันนิดหน่อย เราก็ตัดเอาขาไอ้นี่มาใช้เลย นี่ <coughs> ดัดขามันก่อน ให้มันเป็นแบนๆก่อนจะได้บัดกรีง่ายๆ วิธีการต่อพวกนี้แนะนำให้หาซื้อ ไอ หัวแรงดีๆนะครับ ถ้าคุณไม่มีเครื่องสปอตน่ะ ถ้าคุณใช้หัวแรงกระจอกอะคุณจะบัดกรีไม่ค่อยจะติดเลย บัดกรีติดยาก ถ้าหัวแรงไม่ค่อยดีอะ แต่ถ้าหัวแรงดีๆอะบัดกรีง่ายเลย เพราะว่ามันความร้อนมันสูง นี่ผมก็เลยใช้หัวแรงฮาโก้ นี่ ฮาโก้ ซึ่งตัวนี้ดีมาก ร้อนมาก เพราะว่ามันอัดได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ แล้วจะให้ดูถ้าคุณใช้หัวแรงกระจอกแล้วคุณก็ขูดขูดต้องขูดนี่ให้ทำความสะอาดก็จะติด แต่ถ้าคุณใช้หัวแรงดีๆคุณกดให้มันร้อนๆอ่ะบัดกรีแป๊บเดียวแหละ นี่เราก็บัดกรีมันเลย แต่ว่าอย่าให้อย่าบัดกรีร้อนมากนะครับ เพราะว่าถ่านมันจะพัง ไอ้ถ่านพวกเนี้ย ถ่านมันจะพังนะครับ คุณต้อง พอมันมันติดก็รีบปล่อยเลยแล้วกัน เนี่ยขนาดหัวแรงดีๆยังบัดกรี ยากนิดหนึ่ง คืออย่าไปแช่จนมันร้อนมากครับ เดี๋ยวถ่านมันจะพังเอา แต่ถ้าใครมีเครื่องสปอตก็จะดีกว่าเยอะเลย สะดวกสบายมาก ไม่ติด เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมอัดไอ้นี่ให้มันก่อนดีกว่า จะได้ไม่ต้องแช่นาน เดี๋ยวจะมีปัญหา ก็คือเราเอาตะกั่วมา ลงที่ไอ้ขานี่มันไว้ก่อน ให้มันติดสักนิดหนึ่ง ไม่ติดเว้ย เราตรงนี้ ตรงนี้น่าจะติด นี่ติดแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ด้วย เพราะว่ากระแสมันสูงครับ เราต้องบัดกรีให้มันติดเยอะๆนิดหนึ่ง โอเค แล้วเราก็บัดกรีมันเข้าไปใหม่ กดมันด้วยดีกว่า มันจะได้ มันจะได้เรียบๆ นี่ครับ โอเค แค่นี้ก็อยู่แล้ว นี่ ขี้เหร่นิดหนึ่ง แต่ใช้งานได้ครับ ไม่มีหลุด ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ไม่รู้ถึงหรือเปล่า เกือบถึงเลย มันจะไม่ถึง เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้มันไม่ถึง ถ้าไม่ถึงก็ต่อสายหรือว่าจะ ตัดไอ้ขานี้มาต่อก็ได้ นี่ผมมีแผ่นที่มัน ตัดมาอยู่ อันนี้ของจะของชาร์ปนะแข็งมากเลย <coughs> เอามาต่อ มันไม่ถึงใช่ไหมล่ะ ไม่ถึงแล้วก็เอามาต่อ ต่อให้ถึงแล้วก็บัดกรีติดซะ ทุบมันนิดนึง ให้มันเบนๆ ทั่วบีบอ่ะ นี่ก่อน พอดีขามันไม่ถึงครับ จริงๆเราเอียงๆหน่อยก็น่าจะถึงมั้งนะ ไม่ถึง ขาดไปนิด ทุลักทุเลนิดหน่อย จริงๆใช้สายไฟก็ได้นะครับ สายไฟสะดวกกว่าด้วย แต่ผมมองว่าสายไฟมันหนาไป นี่เอาเอาคัตเตอร์ขูดสักหน่อยจะดีกว่า มันจะได้มากินง่ายๆ ให้มันสะอาดสะอาด โอเค ติดแล้ว เอาฝั่งนี้ด้วย กันมันหลุด นี่ครับ แต่ว่าอย่าไปแช่มันมากนะครับ เดี๋ยวมันจะพังเอา นี่เรียบร้อยแล้วก็เหลือฝั่งนี้ <coughs> พอดีมันสลับขั้วไปนิดหนึ่ง ไม่งั้นก็ไม่งั้นก็ง่ายไปแล้ว มันดันสลับขั้ว นี่ กดมันลงหน่อยดีกว่า มันไม่เรียบครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ แค่นี้แหละ แค่นี้ก็ แน่นหนาแล้ว เพราะว่าตะกั่วมันติดดีแล้ว เดี๋ยวเราจะลองชาร์จดู ลองวัดมันก่อนก็ได้ ลองเอามิเตอร์วัดแต่ละก้อนดูก่อน ว่า ไฟมันได้เท่าไหร่ นี่ เรียบร้อยแล้ว จำจากเมื่อกี้มัน แต่ละก้อนมันไฟมันมาไม่เต็มใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ทำการซ่อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะลองวัดดู ลบไปหน่อยโต๊ะทำงาน ขั้วบวกขั้วลบ แต่ไม่เป็นไร มันสลับขั้วได้ นี่ สี่โวลต์ ก้อนนี้ สี่ สามจุดเก้า ก้อนนี้ สามจุดเก้า ตัวนี้ สามจุดเจ็ด แล้วก็ สามจุดแปด ก็ใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเราลองชาร์จดูอีกทีหนึ่ง ถ้าเราลองชาร์จดูถ้าไฟสีแดงเข้าติดแสดงว่ามันชาร์จเข้า ก็ลองดู นี่ครับ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกมันชาร์จไม่เข้าครับ เพราะว่ามันมี บางก้อนที่มันช็อตอยู่ นี่พอชาร์จได้ก็ ใช้งานได้แล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับกับการซ่อม ซ่อมแบต จริงๆตอนแรกผมนึกว่าวงจรมันจะเสียเว้ย จริงๆวงจรไม่เสียครับ เสียแค่แบต แบตมันเวลาเหมือนว่าเราใช้แบบใช้งานมันหนักเกินอะแล้วแบตมันจนมันหมดไปเลย พอหมดไปเลยอะมันก็เลยเหมือนสถานะเหมือนมันช็อตน่ะ เหมือนมันช็อตมันก็เลยชาร์จไม่เข้าครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ที่เหลือผมก็จะประกอบใช้งาน ก็คงจะไม่ได้ยากอะไรกับการประกอบ นี่ครับ เพราะว่าประกอบมันก็ ประกอบง่ายๆ นี่ โอเคครับ ประกอบแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ไอ้ประกอบแล้วก็ลองใช้ดูเลยดีกว่า เดี๋ยวพวกคุณหาว่ามันใช้ไม่ได้ แรงมากครับ ถ้าซื้อแนะนำพวกเอาเป็นแบบว่าแบตเตอรี่ห้าก้อนเนี่ยจะใช้งานได้ดีกว่าเยอะเลย ตัวนี้ผมซื้อมาแพงอยู่นะ พันห้า iMac แต่แต่ก็ใช้งานได้ใช้งานได้ดีครับ แต่ว่าแบตมันเสีย ผมมองว่าแบตเสียง่ายไปหน่อย มันเสียทีมันเสียที มันเสียทีละก้อนอะแล้วสุดท้ายก็เสียพังสองก้อนเลย เนี่ย ผมเลยต้องมาเปลี่ยนอย่างเงี้ย แล้วผมไปหาข้อมูลใน Lazada นะ แบตมันก้อนละห้าร้อยโอ้ แพงชิบหาย โอเค นี่เอามาลองดูว่าใช้ได้ไหม นี่ ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร มีไฟด้วย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ